วันนี้พุตานจะมารับ add เพื่อนพุตานให้อยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนนี่ไง ไม่น่าใช่นะ รับ add คือตรงไหนเนี่ย รับ add ตรงไหนอะ รับ add ตรง <gasps> เห็นแล้ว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  รับไปเลย เย้ มันก็รับ add คนนี้ไปเลยละกันถึงไม่รู้เขาคือใครก็เถอะ เอวาอยู่ไหนเนี่ยแล้วก็เพื่อนเพื่อนพุตานชื่อเอวาเนี่ยอยู่ไหนนะ เอ๊ะเขาอยู่ไหน เอวา ยังไม่ทันได้กดอะไรเลย เอ๊ะ ยังไงเอวาลีนาดา เฮ้ยถ้าเกิดเอวาเห็นคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน ชัดไปเลย ผู้ชาย วี แล้วก็ เอวา วี เอ เอวา พุท เอวา นี่เสร็จแล้ว เฮ้ย เอวาอยู่ไหนนะเดี๋ยวจะยังไม่ได้กด follow เลยนี่ไงเอวาอยู่นี่ ดูโปรไฟล์แบบเต็ม ถ้าเกิดเอวาเห็นคลิปนี้ต้องกดไลค์กดติดตามที่จริงเอวาก็กดติดตามอยู่แล้วนั่นแหละ ติดตาม นี่ผู้ติดตาม2แล้ว ไม่คิด ไม่คิด อันนี้น่าจะเป็นเอวาเหมือนกัน แต่ทำไมรู้สึกว่าเอวานี่โค แต่งตัวคือแบบ เอวาจะเอวาเจ หกหกเอวาเวดา เอวา นี่อันนี้เอวาเหรอเนี่ย ตลกอะ นี่คือเอวาเหรอนี่
ตาลหุบขาลูกจะดิ
โอเคติดตาม ก็ ติดตาม เราจะติดตามทุกอย่างที่มีชื่อขึ้นว่าเอวา เอวา666นี่คืออะไร แต่ก็กดติดตามไปเถอะเพราะมีเอวาเหมือนกัน เนี่ยมันไม่เหมือนเอวาเลยอะ แต่ก็เหมือนอยู่มั้งนะไม่รู้ดิ ก็ติดตามไปเถอะ เผื่อมีน้ำโมด้วยมีอีกคนนึงชื่อเป็นเพื่อนเพื่อนตาเหมือนกันชื่อน้ำโมบ๊ายบาย